ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้นะครับผมมาบอกแนวทางนะฮะแนวทางการอัพ Trent Alexander-Arnold นะที่เป็น Ambassador Pack นะฮะก็แบ็คขวานะครับผมในเพจฮับเนี่ยยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับแต่ก็ในทวิตก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมโอเคมานะครับผมอาโนอัพตรงไหนบ้างถึงจะได้ RB98 นะครับผมแบ็คขวาเวลตัน 98 อัพตรงไหนบ้างนะฮะ ก็จบสกอร์ไม่อัพนะครับผมจบสกอร์ไม่อัพนะฮะ ส่งสั้นช่วงพวกส่งบอลเนี่ยอัพไป6แต้มนะฮะ ส่งบอลอัพ6แต้ม ครองบอลอัพ5แต้มนะครับผมครองบอลอัพ5แต้ม สปีดต้นอัพ6แต้มนะฮะพวกสปีดต้นอัพ6แต้มแล้วก็สปีด12ค่อนข้างเยอะนะครับผมพวกสปีดนะฮะ พวกสปีดพวกพลังการยิง stamina เนี่ยอัพไป12นะครับผม อัพไป12ก็ค่อนข้างเยอะก็อาจจะเป็นจุดเด่นของอาโนเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้นะพวกพลังการยิงสปีดนะฮะขึ้นเกมอยู่แล้วสายบุกอยู่แล้ว นะครับผมแล้วก็มี ลูกโมงนะฮะลูกโมงกระโดดอัพไป4นะฮะอัพไป4แล้วก็สุดท้ายเกมรับอัพ4นะครับผม เกมรับอัพไป4นะก็จะได้98นะฮะจะได้98ประมาณนี้ถือว่าไม่ยากนะครับผมอัพตามได้เลย นะฮะอัพตามได้เล่นได้เลยนะโอเคประมาณนี้คลิปสั้นๆได้ใจความ นะใครที่มีก็อัพตามได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.